หนึ่งสิ่งที่คุณทำธุรกิจแล้วคุณต้องรู้ นั่นก็คือ กฎของจักรวาล หากแม้คุณทำธุรกิจ แล้วคุณไม่ส่งต่อแบ่งปันธุรกิจของคุณออกไป ยังสังคมโลก คุณจะโดนริบสัมมาอาชีพคืน นั่นหมายถึงว่าคุณก็ต้องพลาดกับธุรกิจครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าคุณจะตื่นรู้และรู้อย่างแน่ชัดว่า การทำธุรกิจต้องทำไปพร้อมๆกับการแบ่งปันและการให้ออกไปยังผู้คน ยิ่งมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งสำเร็จมาก นั่นถึงเกิดธุรกิจของความรู้ขึ้นมา มันเป็นกฎของจักรวาล เมื่อสำเร็จแล้วต้องส่งต่อ ฉะนั้นความสำเร็จจะเกิดเป็นทวีคูณจากการส่งต่อของคุณ ด้วยรักครูพี่จอยค่ะ